โอเค ส่งงานอีกชุดครับ อาร์ จี บี Full Color หนึ่งเมตรแปดเส้น แล้วก็สองเมตรสองเส้นนะครับ เอาไปใส่ เศียรพระเยซูว่างั้นนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่างั้นผมก็ไม่แน่ใจ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นไฟวิ่งก็แล้วกันนะครับ เป็นวิ่งออกนะครับ ตรงนี้จะเป็นโครงเหล็กกลมๆนะครับ แล้วก็เป็นวิ่งออกวิ่งออกวิ่งออกประมาณนั้น ตัวนี้ไม่มีตามเพลงนะครับ เป็น control มือถือ control step นะครับ อ่า ต่อไป ก็ประมาณนี้ ปรับช้าเร็ว auto เรียบร้อย